อายุ เจ็ดสิบสอง เดือน ทักษะ จับใจความได้ถูกต้องในเรื่องที่ฟัง หรือดูแล้วพูดหรือตอบคำถามที่เหมาะสมกับเรื่อง อุปกรณ์ หนังสือนิทาน เรื่องสั้น ที่มีรูปภาพประกอบประมาณ ห้า ประโยค ขั้นตอน วิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินอ่านหนังสือนิทาน เรื่องสั้นให้เด็กฟังหนึ่งรอบ
มังกรตั้งใจฟังดีๆนะ
ครับ
ครับ นี่ วันนี้ครูเตรียมนิทานมานะคะ เรื่องเพื่อนใหม่ของสีเงิน นี่ แต่สีเงินก้าวพลาดตกลงไปในถังขยะ และถูกคนเก็บขยะเก็บไป สีเงินได้พบกับหุ่นชำรุดตัวหนึ่ง หุ่นชำรุดบอกให้สีเงินหนีไป
สอง ผู้ประเมินบอกให้เด็กเล่าเรื่องนั้นให้ฟัง
มังกรสนุกไหมครับ
สนุกครับ
มังกรจำได้ไหมเมื่อกี้ครูเล่านิทานว่ายังไงบ้าง
สีเงินมีเพื่อนใหม่
อ่ะฮะ สีเงินมีเพื่อนใหม่
แล้วก็ หุ่นกระป๋องที่เป็นเพื่อนเขา ถูกส่งลงไปในโรงแยกขยะครับ
อ๋อครับ แล้วยังไงอีกครับ
แล้วก็ หุ่นกระป๋องหุ่นชำรุดของเพื่อนของสีเงิน โดนหลอม แล้วก็มาเป็น หุ่นสวยๆแบบนี้ครับ
อืม
สาม ผู้ประเมินถามคำถามในเรื่องแล้วรอฟังคำตอบว่าตรงกับเรื่องที่ฟังหรือไม่ เช่น ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เกณฑ์ผ่าน เด็กจับใจความเรื่องที่เล่าได้ถูกต้อง และ หรือถามตอบได้เหมาะสมกับเรื่อง
เพื่อนสีเงินชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนิวครับ
อืม สีเงินกับเพื่อนหุ่นกระป๋องไปอยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านของนิวครับ
อ๋ออยู่ที่หน้าบ้านของนิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นคนมาพบครับ
เออพ่อของนิวครับ
พ่อของนิวมาพบแล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็นิวก็หยิบหุ่นกระป๋องสองคนแล้วก็อุ้มกอดครับ